Fasting timeline เวลาเรา fast เนี่ยจะเกิดอะไรในแต่ละชั่วโมงนะครับหรือวันที่ผ่านไป ชั่วโมงที่ 13 เนี่ย growth hormone หรือว่าฮอร์โมนการเติบโตเนี่ยเขาเรียกว่า HGH นะฮะ Human Growth Hormone เริ่มหลั่งแล้วนะครับ 18 ชั่วโมงเนี่ยจะเกิด fat oxidation หรือว่าการเอาไขมันเนี่ยมาเป็นพลังงาน ถ้าเกิดเรามีน้ำตาลแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่ตลอด มันก็จะไปไม่ถึงไขมันถูกไหมมันยังไม่จำเป็นนี่ชั่วโมงที่ 36 ก็เกิด fat loss อย่างจริงจัง ไขมันถูกนำมาใช้เป็นพลังงาน เพราะกลูโคสนี่แทบจะหมดไปเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนั้นบางคนก็หมดสิ้นไปเลยนะครับ ถ้าเราทานอาหารแล้วเราไปขยับร่างกายด้วยการเดิน มันจะกระตุ้นให้อินซูลินเอาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดไปใช้เป็นพลังงานทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นภาวะดื้ออินซูลิน และเป็นโรคเบาหวานและโรคอื่นๆ น้อยลง เวลาที่เราจะหลับหรือตื่นเนี่ยมันจะถูกควบคุมโดยแสง เราวิวัฒนาการมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ ว่าเมื่อไหร่มีแสงเข้ามาในตา เมลาโทนินของเราจะไม่หลั่งตอนกลางคืนมัน stimulation แปลว่ากระตุ้น ความมืดกระตุ้นการนอน เมลาโทนินคือฮอร์โมนของเราที่ถูกผลิตโดยต่อม pineal gland ที่อยู่ในลึกส่วนลึกของสมอง เมลาโทนินฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงแล้วก็หลับดี จะหลั่งออกมาเมื่อมันมืดเพียงพอ แต่หลายครั้งมันมืดไม่พอ ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันไม่ได้เป็นฮอร์โมนไม่ดีเสมอไป มันคือสารตื่นตัว พอเราตื่นตัวมากเกินไป เราเครียดมากเกินไป เราก็เลยป่วย เราก็เลยเป็นโรคกัน ก็เลยไปว่าสารคอร์ติซอลคือสารความเครียด ถ้าเราไม่มีคอร์ติซอลก็คือเราตายครับ ไหลตาย หลับตาย ไม่มีชีวิตครับพูดง่ายๆ คอร์ติซอลควรหลั่งออกมาตอนกลางวัน เพราะไม่งั้นเราจะไม่ตื่นครับ คอร์ติซอลก็หลั่งออกมาได้หลายแบบนะครับ อย่างเช่น fasting มีคอร์ติซอลพุ่งนะครับ เราถึงได้ fasting แล้วนอนไม่หลับ แต่เดี๋ยวนี้ไง มันจะทำให้หลับเพราะอะไร สภาวะของ ketosis หรือการใช้ไขมันเป็นพลังงานเนี่ยได้เร็วขึ้น ถ้าก่อนเข้า fasting เนี่ยเราอยู่ในสภาพ ketosis มาแล้ว เราก็จะยิ่งเข้าไปได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากเข้าสภาพนั้นได้เร็วก่อน fasting ก็ทำคีโตไงครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในเรื่องว่าเราจะมีใจที่แข็งแกร่งพอในการนะครับผ่าน fasting ไปได้ยังไง แค่ให้จำไว้ว่า ยากจะดีจะมีค่า ถ้าง่ายและธรรมดาเราจะทำไปทำไม